กระเป๋ากูขึ้นมาดิ
ที่อาจารย์บอกให้ผมซื้อคันนี้ใช่ไหม
เอาใส่โทรศัพท์
triple black เนี่ย
อ่ะจับด้วย
หกสิบสี่ด้วย
เดี๋ยวรู้แล้วเว้ยมันจะ
โอ้โห
นี่เล่นท่ายากอีกอะ
เล่นทายา
ใจเย็นนะจ๊ะนะจ๊ะใจเย็น
ขอบคุณครับ
มันไม่อีก
อืมเป็นปลื้นเลยดูดิ
เลยอ่ะ
ดีนะมือเหนียวไหม
ถอยอยู่ต้องให้จับเรือให้นิ่งก่อน
อืม
ไม่อีกเลยพี่
ไม่ค่อยมีคนตีด้วย
ก็มันตี
เรือก็กูก็ไม่ค่อยได้ตีอะไร
รูไหนก็ไม่เด็ดเท่ารูหลังบ้านของผมหรอก
หลังบ้านมันเด็ก
นะรู้ไหน
อืมโคนเสา
คน นี่เหรอ
นู่น
อ๋อตรงนั้นมันมีเสาอ๋อ
ดูไอ้นี่ดีนะคานท่อ
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ด้วย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหไม้เดียวแม่งตามเลย โอ้ย เอ้ย
โอ้โหดู
สายวิ่งแล้วด้วย สายวิ่งแล้วด้วยนะ
ตัวเล็กนะ
เออตัวไม่ใหญ่หรอก ยังมีอาการอยู่เนี่ย
ใช่เหรอใช่นะ
อุตส่าห์ใจเย็นนะเนี่ยเมื่อกี้อะ
ขาหลุด
เออ อุตส่าห์ใจเย็นไม่รีบวัดนะ เออ ไม้แรกก็มีอาการแล้วอะ
โอ้ต้องตัวใหญ่ดิตัวเล็ก
<laughs>
ไม่โดนนะเมื่อกี้นะ
ไม่โดนเบ็ดโดนเหยื่อสายวิ่งแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เออ
งั้นจบแล้วนะจบคลิปแล้วกลับบ้าน
<laughs> ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว ปลามันแตกๆว่ะ
ตรงไหนกล้าก็ได้ตรงนี้แหละ
เออ เออเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง นู่นไง
เฮ้ย
มาแล้ว
นู่นไงใช่ด้วย
เออ
ลุงก็เปล่า ลุงเปล่า
โอ้ยกว่าจะเปิดกล้องนี่
กว่าจะเปิดกล้องโอ
ไปถึง้ไหนแล้ว
ย
ตีมั่วดิ
อุ้ยฟองฟอดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหกว่าจะ
โอ้มึงไม่คอยวะ
ไปเอาฟูอีกตายแล้วไปแล้ว
เฮ้ยต้องได้แดกกันแหละ
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
นะ
ก๊อกเยอะเนี่ย
ไหลเรื่อยๆอยู่อะไปบางหญ้าดีกว่า
อืม
เผื่อไม่เห็นกลับ นึกว่าเรือกัน ได้อยู่ครับ
ไอตัวง
น้ำลง
อุ้ย อุ้ย
อยู่
โอ้โห
อะไรเนี่ย โอ้โห
โห
พลาด
อะไรเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ขาขาไปไม่กัดขากลับแม่งกัดเฉย
โอ้โหตามมาใต้น้ำไม่รู้เรื่องเลย
เออ ขากลับแม่งกัดเฉย อะไรวะ
ส่งแล้วเนี่ย
มันคลายตั้งนานแล้วคลายตั้งแต่ตอนส่งแล้ว
<laughs>